นะคะ18 5ลด5ตอบค่ะ
18
18ถูกต้องค่ะข้อต่อไป32ลด3ลด5ตอบค่ะ
24
24ถูกต้องค่ะต่อไปนะคะ20ลด1ลด9ตอบค่ะ
10
10เก่งมากค่ะต่อไป14 8ลด3ตอบค่ะ ทันไหม
25
อีกรอบหนึ่ง ข้อนี้อีกรอบหนึ่งนะคะ14 8ตัดได้
22
22ต่อไปลด3ตัดได้
19
19ถูกต้องค่ะ